สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการจากทางสถานีค่ะ นายอำเภอสุไหงโกลกคุมเข้มมาตรการรักษาความปลอดภัยพื้นที่ มุ่งรักษาความสงบส่งเสริมสันติสุข เทศกาลเดือนรอมฎอน นายอนิรุทธบัวอ่อน นายอำเภอสุไหงโกลกกล่าวว่าในห้วงเทศกาลรอมฎอนอันประเสริฐของพี่น้องมุสลิม ที่ทางอำเภอสุไหงโกลกได้มีมาตรการเฝ้าดูแลความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่โดยมีการตั้งด่านตรวจด่านสกัดทั้งด้านในและด้านนอกรอบเมืองสุไหงโกลก โดยในเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกจะมีการตั้งด่านตรวจถาวร 4 จุด นอกจากนั้นยังได้สั่งการให้มีการตั้งจุดตรวจป๊อปอัพ ซึ่งเป็นการรวมกำลังของ 3 ฝ่าย ทหาร ตำรวจฝ่ายปกครอง โดยจะมีกำหนดการตั้งจุดตรวจหมุนเวียนกระจายไปในพื้นที่ เพื่อให้ผู้ที่หวังก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่ยากต่อการก่อเหตุมากยิ่งขึ้นส่วนในพื้นที่รอบนอกได้สั่งการให้กำนันผู้ใหญ่บ้านนำชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านมาตั้งจุดตรวจจุดสกัดในพื้นที่หมู่บ้านของตน และได้เน้นย้ำให้มีการมุ่งตรวจสอบในเรื่องของบุคคลแปลกหน้าในพื้นที่เป็นพิเศษ อีกทั้งยังได้สั่งการให้มีการถ่ายภาพทะเบียนรถและบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ขับขี่ทุกคันที่เข้าออกหมู่บ้าน เพื่อการนำส่งให้ศูนย์รวบรวมข่าวสารเฝ้าระวังความปลอดภัยในพื้นที่ของอำเภอ ใช้เก็บเป็นฐานข้อมูล และได้ทราบถึงผลการปฏิบัติงานของแต่ละหน่วยเป็นประจำทุกคืน อีกทั้งยังได้สั่งการให้ชลบทีมเจ้าหน้าที่อส.คอยดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องมุสลิมในพื้นที่ในการทำกิจกรรมหรือปฏิบัติศาสนกิจอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตาม 10 เนื่องจากวันที่ 22 มีนาคม 2567 ได้มีการก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ หลายจุด อำเภอสุไหงโกลกจึงเพิ่มมาตรการดูแลความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยในพื้นที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น โดยการสนับสนุนของหน่วยควบคุมสุริโยไทย บูรณาการทำงานร่วมกับตชด.ชุดเฝ้าตรวจชายแดน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ในพื้นที่แนวชายแดนติดกับประเทศมาเลเซีย ตรึงกำลังเฝ้าระวัง เข้มงวดในเรื่องของแนวชายแดน ช่องทางธรรมชาติและท่าข้ามต่างๆ ปิดการเข้าออกเสรีไม่ให้มีการแอบลักลอบเข้าออกผ่านแดนอย่างผิดกฎหมายอย่างเด็ดขาด สาเหตุที่ต้องเพิ่มมาตรการดูแลในพื้นที่ชายแดนเป็นพิเศษ เป็นเพราะส่วนใหญ่เมื่อผู้ก่อเหตุความไม่สงบได้สร้างสถานการณ์ในพื้นที่แล้ว มักจะหลบหนีออกนอกประเทศไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านช่องทางธรรมชาติอยู่เสมอ ทั้งนี้อำเภอสุไหงโกลกขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน ร่วมกันรักษาเฝ้าระวังพื้นที่บ้านของเรา ไม่ให้บุคคลผู้ไม่หวังดีเข้ามามีโอกาสก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่ได้ หากพบบุคคลหรือวัตถุต้องสงสัย ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ภาครัฐโดยทันที